สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 วันนี้ขึ้นเรื่องใหม่ นะคะ คือเรื่องตัวคูณร่วมน้อยหรือครนนะคะคจุดรรจุดนจุดนะคะ ตัวคูณร่วมน้อยเอาตัวคูณร่วมน้อยคือตัวที่คูณน้อยสุดของจำนวนที่ครูกำหนดให้นะคะโดยครูชนิดาแก้วสุกใสโรงเรียนบ้านตลิ่งสูงนะคะจำหน้าครูได้อีกไหม หลายวันแล้วต่อไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวคูณร่วมน้อย ตัวคูณร่วมน้อยหรือครนสามารถหาได้ 3 วิธี คาบนี้หรือชั่วโมงนี้ จะสอนแบบวิธีที่ 1 ก็คือหาตัวคูณร่วมนะคะ การหาตัวคูณร่วมตัวอย่าง 6 กับ 9 ตัวคูณร่วมของ 6 คืออะไร สูตรคูณแม่ 6 เลย 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8ไปได้เรื่อยๆเลย 54 60 ได้อีกใช่ไหมคะ เอาแค่นี้พอ ต่อไปตัวคูณร่วมของ 9 มี 9 18 27 สูตรคูณแม่ 9 เลย อันนี้นักเรียนได้อยู่แล้ว คราวนี้ดูนะคะ นักเรียนดูตัวคูณร่วมตัวคูณร่วมนะคะปากกากรเอาตัวคูณร่วมตัวที่เหมือนกันมีเลขอะไรบ้าง ก็คืออะไรคะ 18 กับ 36 ใช่ไหมคะ ตัวคูณร่วมตัวที่เหมือนกันคือ 18 และ 36 ใช่ไหมคะตัวคูณร่วมของ 6 และ 9 คือ 18 และ 36 จำนวนนี้ 18 และ 36 ตัวไหนน้อยนักเรียนเปรียบเทียบได้อยู่แล้วก็คือ 18 เพราะฉะนั้นครนของข้อนี้ครนของ 6 และ 9 คือ 18 เพราะฉะนั้นข้อนี้คือตอบ 18 นะคะดูตัวอย่างข้อถัดไปครนเหมือนเดิม การหาตัวคูณร่วมเอาคราวนี้ 3 ตัวนะคะ มี 6 มี 8 และ 12ตัวคูณร่วมของ 6 มีอะไรบ้าง สูตรคูณแม่ 6 เลย 6 1 6 6 2 12ได้เลยอันนี้นะคะนักเรียนได้อยู่แล้วสูตรคูณแม่ 6 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ ต่อไปตัวคูณร่วมของ 8 มีอะไรบ้างคนนี้ก็สูตรคูณแม่ 8 เหมือนกัน ได้เรื่อยๆเลย 8 16 32 40นักเรียนทำได้อยู่แล้วตรงนี้ สูตรคูณดูสูตรคูณไปเลยเรื่อยๆเลยเอาต่อไปตัวคูณร่วมของ 12 คือสูตรคูณแม่ 12ได้เรื่อยๆเลย ได้เยอะแยะเอาเขียนแค่นี้พอ เอาคราวนี้นักเรียนหาตัวที่เหมือนกันนะคะเอามีอะไรบ้างเอาตัวนี้คือ 24 ใช่ไหมคะเอามีที่เหมือนกันคือ 24 อะไรอีก 48 48 อ้าวเพราะฉะนั้นตัวคูณร่วมของ 6 8 และ 12 6 8 และ 12 คือ 24 และ 48 คราวนี้เปรียบเทียบต่อ 24 กับ 48 ง่ายๆ เลยตัวไหนน้อยกว่า เพราะฉะนั้นครนของข้อนี้ก็คือครนของ 6 8 และ 12 คือ10 24 หรือ 48 ก็คือ 24 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครนของข้อนี้คือตอบ 24 นะคะ เอาดูตัวอย่างข้อถัดไป ตัวคูณร่วมนะคะของ 4 9 12 นะคะ เอาดูข้อนี้ตัวคูณร่วมของ 4 เอาสูตรคูณแม่ 4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 ไปได้เรื่อยๆเลย ตัวอย่างที่ต่อตัวคูณร่วมของ 9 มีอะไรบ้าง อ๋อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ 9 18 27 36 45 ได้อีกนะคะมีอีกนะคะ จุด 3 จุดตัวนี้มันยังมีอีกนะคะ แต่ครูจุดแค่นี้ก่อนอ่ะตัวคูณร่วมของ 12ค่ะ12 มีอะไรบ้างคราวนี้ตัวคูณร่วมของ 12 ตัวที่เหมือนกัน ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะ อันนี้ที่จริงมันมีอีกแต่ครูหยุดแค่นี้ มันได้หลายตัว ตัวคูณร่วมของ 12 10 ไม่ใช่ ไม่ใช่ 10ไม่ใช่ ไม่ใช่ 12 นะคะ ตัวคูณร่วมของ 4 9 มี 4 ด้วยครูสลับแล้ว 4 9 และ 12 นะคะ มี 4 ด้วยลืม 1 ตัว 4 9 และ 12 คือ 36 นะคะ ใช่ไหมคะ เพราะตัวนี้มันน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นครนของข้อนี้คือ 36 สามารถตอบได้แล้ว นี่คือวิธีที่ 1 การหาครนโดยการหาตัวคูณร่วมนะคะ วันนี้ครูให้อ่ะสำหรับวันนี้ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 25 นะคะ ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 3 ข้อนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ